กระต่าย
ว้าย
มามากินข้าวกัน
จะได้ไปเผาต้องสูงสูง
เออ
เอาค่ะ
สุรินทร์
ป๊าด
แล้วลองบอกเลยเก็บกัน
ย่าอยู่หนองคูก็บ่รู้เรื่อง
ฮะ เอาเอากระเป๋ากับน้องมาให้แม่ก่อน
ปู่ อยู่หนองคายก็บ่รู้เรื่อง
เออ
ชีวิตข่อยรันทดเหลือเกินได้เดี๋ยวนี้
อาชีวิตรันทด
เจ้าเจข่อยไปเที่ยวยัง
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้มาถึง งานแล้วเรียบร้อยค่ะ นี่คือบรรยากาศหลังเวทีนะคะ
ห่อนนะ
บรรยากาศหลังเวทีเรามาดูก่อนว่ารถนี้รถใคร ก๊อกก๊อกก๊อก จ๊ะเอฝรั่งน้อย
ค่ะ
ร้อนไหม
ไม่ร้อนค่ะ หนูหนาวหนูเลยปิดแอร์ไปแล้ว
นุติน แม่
จ้า
สตาร์ทรถแต่ว่าปิดแอร์แหม
ใครอะ
โซเฟีย
หนาว
หนาว
โอ้ย มันก็เปลืองน้ำมันไปหนาแล้วนี่
แล้วไม่ได้เฮ็ดหยังดอกลูก ร้อนเดี๋ยวนี้
<laughs> เฮ้ย
โย่ ตาให้มันจะไม่ได้เดี๋ยวมันกัดแม่
โน่จัง เนี่ยมันกันแม่สองแม่ลูกแต่งหน้าให้กันแล้วมือก็ให้กัน
ไม่ไม่ได้ให้
อย่าทำแหงหลายเพิ่นว่า
แม่แม่ตาเจ็บหัวมาหลายมือแล้ว
เออ
อันแม่เบาๆแน่มือนี่ให้หน้าอยู่สำบายแน่ว่าซั่น ให้ลาอยู่สำบายแน่ล่ะเจ็บหัวหลายมือแล้วนะอันตั้งหมอนเนาะความเป็นแม่ความเกรงใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
มึงก็ต้องต้องดึงไหม
อุ๊ยแต่ว่าแม่เฮ็ดผมดีดีเฮ็ดผมงามงามเป๊ะดีแหม
จังน่ะ จังน่ะ แม่ก็ลูกนะจังมึงนะมึงเล่นข้าวโทรศัพท์อยู่นี่เออยุ้มกัน
อื้อแม่กับลูกหยุมกัน
คือความเป็นแม่เป็นลูกแหม
อืม
อันเราก็ไม่ได้รักษาภาพพจน์ขนาดเรา
กิ๊กแก๊กกิ๊กแก๊กอยู่อันกับลูกอันไหนอัน
คือ เออ
เออ อีหลีบ่แม่นบ่แม่นแม่นความเอื้อยเว้าบ่สองแม่ลูก
เอาจริงแม่แม่รักษา ยา ไอ้แก้มว่าเออกูไม่เหงาเลยช่วงนี้
<laughs>
อีหลีบ่เหงาเลยอีหลี
ไม่เหงา
เออเออ
แบบวงวางวงวางมา
เออ
มันแม่กับลูกคือ เราจะไม่ไม่ไม่สร้างภาพขนาดนั้น
เออเออ
อ่า เป็นแม่เป็นลูกกันใช่ไหมอุ้ยอย่างเงี้ยแล้วรถเด้อจ้าแม่สิเฮ็ด
หยุมกันในเต็นท์ เออเออ
มันก็จะมีบ้างที่แม่มันหลุดฟิวไปบักดาลูกใส่กล้อง
แม่กับลูกฆ่ากันอยู่ในเต็นท์
หาลังทีแต่ปิดกล้องหนี้ปิดไล่สวนมันใจหายเนาะ
เออ
คือเด็กก็คือเด็กอะเราเข้าใจแต่บางทีแม่มันอดไม่ได้ไงอยู่บ้านแล้วก็มาลงชงเชงอะไรแม่ก็ลูกนะ
แม่นแม่น เออ อืมวันนี้ได้อะไรกินคะ
แต่แต่เราก็รักลูกนั่นแหละทุกคน
หลายอย่างหลายอย่าง
โรงครัว
ป๊าดกับข้าวโรงครัวเพิ่นเฮ็ดหยังแม่อ่อมบ่
เอ่อผัดผักค่ะ ผัดผักแล้วก็
ก็
อ่า
ผัดพริกแกงอะไร
พริกแกงไก่
อู้สองอย่างเหรอวันนี้น่ะ
อุ้ยกระดูก แม่ดูหมิวรู้สึกจะสดชื่นขึ้นแม่ก็เลยบอกเออหมิวมัน อารมณ์ดีขึ้นนะช่วงนี้เป็นหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส
แล้วคนมีความรักเนาะ
โอ๊ย
ผมมีความรัก
คนมีความรักเนาะ
กูเลย
เบิ่งแยงลูกเต้าเด้อเห็นว่ากะเดย สิมามีความรักหยังแม่
เนาะ เจ้าเว้าหยังบ่เบิ่งคนบ่เว้าใส่แม่แหมเพิ่นแหมเพิ่นมีความรักแหมเพิ่นเว้าใส่แม่หาว่าเฮาบ่มีครู
แม่บ่อั่นให้อันนี้จั่งใดอยู่ในห้องน้ำเป็นชั่วโมงจนได้อาร้องด่า
นั่น
ไอ้อาว่ามึงเอาบ่หมอนกับพัด อั่นหมอนกับผ้าห่มแล้วว่า
แม่มนเขาจะชอบพูดประชดแม่เพราะว่าแม่ไม่มีคู่ใช่ไหม
เออเออเออ
แม่อยู่แต่กับลูกแต่ดูดูสิดู
เออ
ขนาดปหาแล้วเนี่ย
สินุงนิงนุงนิงกันบ่ทันโดนไปนั่งกินข้าวน้ำกันหลังแม่หลังเต้น
ว่าสิชวนว่าอั่น อันหลังสงกรานต์เราบ่ได้เที่ยวแม่นบ่ว่าสิชวนไปเที่ยวเขาใหญ่แหม
แล้วโลด
แม่น
บ่ว่าง
นั่นแต่ละคนแต่ละมื้อแต่ละเดะบ่ไปเขาใหญ่ก็อยู่ใกล้ๆนี่ก็ได้ดอกเนาะไปแก่งเลิงจานจั่งซี้แหม
จัง สิไปอีหยังเขาไงขึ้นเขาเมียครอรถ
แกงเลย
แบบไปกางเต็นท์แหมกินหมู
ว้า มิว
มิ้วแกง
กระทะ
รถแม่เป็นอีกแล้วรถแม่เป็นอีก
เลิงจานตะขอสกายนะ
บ่โอ้
แล้ว
เออแกงเลิงจานตะขอส
กิน
รถแม่
กาย
เลย
เป็นหยัง
มันดังอีดแอดอีดแอดอีกแล้ว
เอ้า อั่นให้ป้าโชคเบิ่งให้เดะเลาอั่น
บ่
จ้าอั่น
ปะครับเลยเวลา
สายพานบ่
ไม่แน่ใจรู้ช่วงช่วงข้างหน้าเลยแล้วถ้าขับไปถ้าออกออกตัวไปประมาณไม่เกินห้าวินาทีแก๊ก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 เอียดเอียดแล้วแม่
กับอันนั้นแหมพ่ออั่น
มันล้อมันหรือเปล่า
รถแต่กี้หนูมีปัญหา อั่นอิหยังไส้กรองดีเซลแหมจ้า
มันเป็นน้ำเพามันบอก
ที่ว่า อั่น แล้วก็อิหยัง อั่น
โอ้บ่ได้กินไก่ยักเทียกิน
รถมีปัญหาว่ามันมีเสียงดังอิหยังนี่ล่ะบัดนี้
เนี่ย
อั่นเพิ่นบอกให้เอา อั่น
มีล้ำถวายบ่มีน่ะ
น้ำมันดีเซลอิหยังนี่ล่ะล้างหัวมันแหมจ้าแล้วมันสิประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้นจั่งซี้แหม รถหมิวประหยัดบักคักเลยเดะแม่
บ่
แม่นหมิวถึงแพงมันเพราะว่า
แม่
เราเป็นหมอลำค่าตัวเราก็บ่หลายแล้วบัดนี้ขับรถมันก็ต้องเซฟค่าน้ำมัน
เชื่อไหมว่าโซเฟีย โซใช่ไง โซเฟียหาเงินได้ซ่อมตลอดตั้งแต่ปีแรกเท่าปีนี่ ไม่รู้มันเป็นอะไรมันก็เท่าแล้วเนาะอีโตนมันก็สิบสามปีแล้วเด้
พู้นน่ะก็สิบ่ส่ำส่ำกันเนาะรถเรา
เนาะ
หมิวหนักกว่าอยู่
อีโตนซาดแต่ แต่มันบุกมาก
แม่จิ๋มมีข้าวครับแม่จิ๋มครับ
แม่หวัดดีจ้า
มาค่ะแม่มามาค่ะ
ใครอยู่มีร้านน้ำอยู่หลังเว
แมน
พอได้ซื้อกิน
ดี นี่เห็นไหมนะกินน้ำแล้วเนี่ยเมื่อกี้ได้เลี้ยงน้ำ ดีใจมากเลย
อ่ะขอบขอบคุณขอบคุณน้ำจากแม่พวงค่ะวันนี้
แต่ว่าเป็นสิว ว้าแม่พวงเลี้ยงน้ำ
แต่แม่ได้ถูกหวยพระจันว่า
ผู้ใดถูกหวย
บ้านได้ถืออยู่คนบ้าสิถือก็จะ
เมื่อคืนนี่ฝันเห็นอุ๋งอิ๋งแหม
นั่น
เอาอีหลีได้แม่ อันนี้จริงจังเลยฝันว่าอุ๋งอิ๋งอั่น ไปอั่นขายของอยู่ร้านขายของชำคือจั่งว่าพ่อโจเปิด เปิดไว้ให้น้องขายจั่งซี้แหมเป็นคล้ายคล้ายแบบ
อืมอืมอืม
ร้านขายของชำมีของเกษตรจั่งซี้แหม
เอา
บัดนี้บ่มีงานแล้วน้องไปเฝ้าร้านจั่งซี้แหม ในความฝันน่ะแหม แล้วบัดนี้เจ้าของไปซื้อแล้วน้องย่างออกมาหาจั่งซี้แหม
อืม
เลขลาวตัวใดน้อที่ซื้ออายุอุ๋งอิ๋ง
วันนี้วันวันจันทร์หรือวันอังคาร
ลุงยิงอายุเท่าไหร่สิบแปด
วันอาทิตย์
อุ๋งอิ๋งอายุจักปีแก
ว่าไม่ยี่สิบเก้าแล้วบ่ค่ะ
มันก็มาถือแล้วมือนี้
น่าน่าจะสิบเก้าแล้ว
วันอาทิตย์
อืม
มันจะถือเลขถืออะไรก็มาถือแล้วเนาะ
วันนี้วันจันทร์หรือวันอังคารสิวันอาทิตย์
สิวขึ้น อุ๊ย ลืมเช็ดหน้ากล้อง
เพราะเป็นแม่พี่พี่อยู่บ่ เพลงมันมาก
อันนี้บอกเทคนิคน้องเอกแล้วนะคะ
ครับ
เอกต้องไปทำนะ พี่รอดูรีวิวอยู่ สูตรพี่หมิว
รอรอดูหน้า
แต่ว่า ช่วงนี้มีคนทักเยอะมากว่าหน้าดีขึ้นหน้าพี่หมิวดีขึ้นไปทำอะไรมาอะไรเงี้ย แบ่งสูตรแบ่งสูตร สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้ใดนี่ แต่ว่าพี่น่ะยังเหลือกากอยู่หน้าไหมมันออกยากเนาะ สวัสดีค่ะ คือจังลืมของนี่ล่ะ แม่สวัสดีจ้าอ้ายสวัสดีจ้า ตอนนี้เราอยู่ที่หลังเวทีนะคะทุกคน บรรยากาศหลังเวทีมือนี่จ้า นี่เลย ตอนนี้ที่บ้านกำลังเร่งมือ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เต็นท์เฮาอยู่ใส สวัสดีค่ะ ตามหาเต็นท์กันค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ เต็นท์เฮาอยู่ใสเนาะ เห็นเต้นพี่หมิวบอ สวัสดีค่ะ จ้าสวัสดีค่ะลูก อันนี้ ชุดเสื้อผ้าเพื่อนเอาออกมาเพราะว่าหลังจากที่ฝนตกนะคะ เพื่อนเอาออกมา พี่ย่าเอามาตาก น้องมิวมันหาง หางสุดมิวกับเปียกได้ตากขึ้นค่ะ เอา ทำอะไรนี่ สามคนนี้ทำอะไรสวัสดีครับไอ้สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ
จะกินมาล่า
อ้าวได้กินมาล่าเหรอ
บอกจะกินมาล่าเนี่ย
เอา
มาล่านะ
อ๋ออ๋อ ไอ้สวัสดีจ้า ไอ้ไปถามปลาโศกยัง
อ่า
ถามเล่าหรอบอก
เนี่ยก็
ไอ้ไปถามเล่าหรอบอก
ถามไหน
ถามปลาโศก
ถามหยัง
ขาอ้อม
บ่
เดี๋ยวเรามาแต่ว่าหนูบอกแล้วล่ะล่ะ
อ่า
จ้า พอดีผาอ้อมน้องมิวบ่ค่อยได้ใส่แล้วนะ
สิงสถิตต้นย่างซะกันมื้อนี้
แต่ว่าก็งอนด้วยตัวนี้ อุ้ย บักม่วง
นี่ปลาเดียบวงดิ
เดี๋ยว ผู้ใดให้เห็ดได้เสียไว้ สารภาพมาเดี๋ยวนี้เลย ผู้ใดมาหมายไว้
การด่าบักม่วงเลย
เขาการดักมะม่วง ป๊าดอยู่ใกล้กกมะม่วงค่ะพี่น้องมื้อแรงเจอกันแน่นอน
ปลาเดียบวงมีปูบางอย่างเนี่ย
พี่กับมะม่วง โอเคค่ะทุกคนเรามาถึงบ้านเราแล้ว บ้านเราอยู่นี่ มื้อนี้ก็สิแคบแน่เพราะว่าเอาอัน แนวหอยมาไว้ข้างในค่ะ เหมือนเก่าเหมือนเดิม นั่งพื้น เพราะขนาดแม้เวลาแต่งหน้า <laughs> โอเคค่ะขออนุญาตแต่งตัวก่อนนะครับผมถึงงานแล้วค่ะ